สวัสดีค่ะ ช่องลมเย็นแฟมิลี่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเกือบปีหนึ่งเลยนะคะ คิดถึงการปลูกมาก จริงๆก็ปลูกอยู่ทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายทำคลิป อันนี้เป็นถั่วพุ่มนะคะ เอาถั่วพุ่มมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการปลูกถั่วพุ่มในกระถางก็ได้เก็บผลผลิตกินนะคะ วันนี้จะพามาปลูกพริกค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าพริกแดงจินดานะคะ วันนี้นี่จะปลูกต้นพริกจินดาของเราลงในกระถางขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ในนี้จะมีดินเก่าอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เก่ามากนะคะ ประมาณสักหนึ่งปี แต่ว่าเรามีการปรุงดินใหม่พักดินไปแล้ว ตอนนี้ก็สามารถที่จะปลูกผักได้เลย วันนี้นี่จะลงเป็นต้นพริกนะคะ เนื่องจากกระถางเขาใหญ่เราจะลงเป็นสองต้นไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต้นกล้าพริกของเรานี้อายุสองเดือนแล้วนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็เลยปล่อยเขาไว้ในกระถางเล็กนานเกินไปค่ะ แล้วก็ทำการขยายพื้นที่ช้านะคะ ทำให้ต้นเขาโตช้านะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโตนะคะ หลังจากที่นำเขาแยกออกมาตอนที่เขาเป็นต้นกล้าเล็กๆนะ ก็มาใส่กระถางหกนิ้วเล็กๆไว้อะหนึ่งเดือนนะคะ รวมเวลาหว่านเมล็ดด้วยนะ ก็กลายเป็นเกือบสองเดือนค่ะ น่าจะสี่สิบห้าวันเออนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ปลูกไปแล้วในดินก็จะเป็น ปุ๋ยคอกนะคะ มีวัตถุอินทรีย์เนาะ แล้วก็เป็นดินสำหรับปลูกผักนะ เป็นดินที่ผสมแกลบเผานะคะ เราจะทำการปลูกในช่วงเย็นนะ เพื่อจะได้ให้ต้นกล้าของเราได้พักผ่อนในตอนกลางคืน ไม่สู้กับแสงแดดร้อนแรงมากเกินไปนะคะ พอเราลงต้นกล้าของเราเสร็จแล้วรู้สึกว่าดินเขาจะพร่องนะ เพราะว่าเป็นกระถางปลูกมะเขือนะคะ เป็นปลูกมะเขือเปราะเดิมนะคะ แล้วก็ดินมันพร่องไปเยอะนิดก็เลย ไปนำดินจากกระถางข้างๆค่ะทุกคน คือดินน่ะถ้าเป็นดินเก่าเราก็พักก่อนนะ อันนี้พักมาเป็นเดือนเสร็จแล้วก็ เอ่อเรียกว่าผสมใหม่อะค่ะ ผสมใส่กับพวกวัตถุอินทรีย์ต่างๆ มูลไก่ มูลวัว มูลสุกรใดๆที่เรามีนะคะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้ารดน้ำไว้นะ รดน้ำพรวนดินไว้นะคะ ให้เขามีความสมบูรณ์ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะนำมาใช้ปลูกต้นไม้ของเรานะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้กินแบบนี้ได้เลยนะ นี่ไงดินของเราตอนนี้ก็เต็มกระถางแล้ว จากนั้นเราจะทำการ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ กระถางค่อนข้างใหญ่เนาะจริงๆแล้วต้นพริกนี่เขาไม่ชอบความเขาไม่ชอบความชื้นที่สูงๆนะก็พยายามควบคุมความชื้นให้พอดีนะอย่าน้ำมากเกินไปช่วงนี้ควบคุมได้เพราะว่าไม่มีฝนเนาะสามารถปลูกในกระถางใหญ่ได้ อันนี้เป็นต้นมะเขือเปราะ เราจะใช้น้ำผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะคะในการราดรดนะคะให้เขาได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเนาะจากนั้นที่เหลือๆเราก็ไปรด ต้นผักที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะคะ ง่ายไหมล่ะคะทุกคนการปลูกพริกไว้กินเอง เดี๋ยวจะมาพามาชมนะพริกที่ปลูกในกระถางอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงสวยงามมากเลยเก็บกินแทบไม่ทันเพราะว่าดกมากจริงๆเลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ